วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ
เอาครับสวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องนะครับ เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสง ชาเนล นะพี่น้องเนาะโอ้ตั้งกล้องมาให้ดีพี่น้องนะครับอ่าต้องขออภัยพี่น้องให้หลาย นะครับเข้ามาพบพ้ออีกครั้งหนึ่งสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะโอ้เต็มจอโพดพี่น้องอืมมาพบพ้อกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับมื้อนี้นะครับนำแนวทาง นะครับซึ่งเป็นมื้อนี้เป็นชุดนะครับวิ่งนะครับอ่าซึ่งเขามางวดก่อนเขางวดเขาติดต่อกันหลายงวดนะพี่น้องแต่ว่ามันเป็นวิ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่าเป็นเพื่ออ่าไว้ถ้าเลือกเบิ่งเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเพิ่นนะครับอ่าประกอบกับคุณนายคุณน้าคุณน้าฝันแม่นนะครับ คุณน้าฝันแม่นกะให้มาแล้วนะคุณฝันแล้วพี่น้องฝันตั้งแต่ อ่าสองสามมื้อขึ้นแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นก็เว้าสู่ฟังแล้วเนาะ นะเว้าสู่ฟังแล้วนะครับก็เลยแอดก็ขออนุญาตนำมาอ่าเสนอให้พี่ให้น้องได้เป็นแนวทางนะครับเลือกซื้ออ่าสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเพิ่นนะครับ อ่าเขามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยเนาะครับเนาะอ่าขอบคุณหลายๆสำหรับ เอฟ ซี ที่เพิ่นนะครับกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ อ่ามีบางกลุ่มคนว่าเออถ้าเขางวด ที่ผ่านมาเนาะเพิ่นเพิ่นคอมเมนต์มาว่าเออถ้าเข้างวดนี้เดี๋ยวจะติดตามให้สัพพะโอ้ย <laughs> นะครับบ่แม่นจังซั่นพี่น้องนะครับก็มันบ่ได้เสียตังค์บ่ได้เสียเงินอีหยังนะพี่น้องเป็นการให้กำลังใจกันเฉยๆเนาะนะครับเอาจังซั่นก็ขอเฮือขอแห้งพี่น้องนั่นล่ะนะครับกดติดตามให้นำแน่กดไลค์กดแชร์ เนาะพี่น้องเนาะแชร์กันไปให้เพื่อเปิดเปิดค่าการมองเห็นของหลายๆคู่หลายๆคน นะครับ จะได้เห็นกันหลายๆพี่น้องแบ่งปันนะครับความรวยไปนำกันกันแล้วกันเนาะ เอาเขามา อ่า ท่านแรกกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะสูตรแรกกันแล้วกันเป็นสูตรเด่นนะครับ อ่าเขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับอ่า คำเตือนคำเตือนลืมลืมลืมบอกคำเตือนพี่น้องคำเตือนนะครับทางช่องของเราเสนอเพื่อความบันเทิงเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อ่า บ่แนะนำเล่นการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดได้พี่น้องเด้ออ่าใส่วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันนะครับ อ่า เป็นความเสื่อส่วนบุคคลงวดก่อนพี่น้องงวดก่อนนะครับสูตรเด่นให้มาที่สองกับเก้านะครับอ่าคือเห็นบ่พี่น้องเอาหลักร้อยมาบวกกับหลักหน่วยนะครับจะได้เท่ากับหนึ่งนะครับอ่าหนึ่งมันมีอย่างเป็นคล้ายๆกับสูตรเด่นสูตรล็อกอะไรประมาณนี้เนาะ อ่าก็ได้ หลักร้อยบวกหลักหน่วยก็ได้เท่ากับหนึ่ง หนึ่งมาจัดชุดก็ได้อ่าเป็นข้อชุดเด่นสองกับเก้านะพี่น้อง ผลที่ออกก็คือสอง หนึ่งพี่น้องนะครับออกมาชุดล่างนะครับอ่าสำหรับ นะครับสำหรับ อ่า งวดวันที่สองนะครับวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็มาเลยพี่น้องนะครับได้ตัวเก่าพี่น้องนะเพราะว่ามันหลักร้อยกับหลักหน่วยเป็นตัวเดียวพี่น้องนะเป็นตัวเก่าพี่น้องงวดก่อนหลักร้อยกับหลักหน่วยหลักร้อยเป็นเลขแปดหลักหน่วยเป็นเลขสามงวดนี้หลักร้อยเป็นเลขแปดหลักหน่วยก็เป็นเลขสามอีกคือเก่าพี่น้องก็ได้ตัวเก่าพี่น้องนะครับ รวมกันได้หนึ่งหนึ่ง สูตรของหนึ่งก็คือสองกับเก้านะพี่น้องเนาะ อ่ะพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมักชื่นชอบตัวใดก็เอานำไป ปรับปรุงนำไปแปะกับความฝันพี่น้องหรือว่านำไปแปะกับหลายๆอาจารย์นะครับจะมาไหมชุดนี้นะแต่ว่าแอดสังเกตเบิ่งกับเขามาบ่อยเขามาดูนะครับบ่น่าผิดหวังเพราะว่ามันมีแค่สองตัวเนาะอ่าเฮาก็ซื้อติดไว้สองกับเก้าสิคันบ่มีก็ อ่าเฮาก็ อาจสิเป็นตัวรองตัวหยังไปสิเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ นี่คือชุดแรกนะครับชุดแรกนะครับชุดแรกเด้อพี่น้องเด้ออ่าต่อไปนะครับต่อไปจะเป็นชุดอะไรดีนะพี่น้อง ครับ ต่อไปนะครับต่อไปจะเป็น อ่าชุดอ่าสามตัวมาหนึ่งถึงสองตัวนะครับ มาหนึ่งถึงสองตัวนะครับงวดก่อนให้มาที่ ใส่นอกบันนะพี่น้อง อ่างวดก่อนให้มาที่นะครับ อ่างวดก่อนให้มาที่หกสองสี่นะครับเข้ามาหนึ่งถึงสองตัวนะครับหนึ่งถึงสองตัวพี่น้องก็จำได้นะพี่น้องเนาะอาจารย์ไม่ออกนาม อ่าที่จริงที่จริงกับเพิ่นกับอยู่บ้านเดียวกับแอดนั่นแหละนะครับอาจารย์นี่ก็ได้แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ออกซื้อออกเสียงบ่ให้อ่าเพิ่นเอาสูตรมาให้เลยว่าซั่นไปนะครับเอาสูตรมาให้เลยนะครับอ่างวดก่อนสองนี่เข้ามาล่างนะครับ สองเข้ามาล่างออกที่สองหนึ่งหกเข้ามาบนไปที่หกสามนะครับงวดนี้ ได้มาแล้วพี่น้องงวดนี้มาแล้วนะพี่น้องเนาะอ่ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งใกล้เคียงบ่พี่น้อง เก้าสามศูนย์เนี่ยสามตัวมาหนึ่งถึงสองตัวในงวดวันที่อ่าต้อนรับปีใหม่นะสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับแอดพยายามเขียนผิดที่เพราะว่าไหนพี่น้องเพราะว่ามันลืมข้าวเอ่อมันเป็นหกเจ็ดเนาะแอดก็เติมใส่หกแปดที่เพราะนั้นลืมนี่พี่น้อง <laughs> นะครับนะว่ากันไปพี่น้องนะครับชื่นชอบบ่พี่น้องจะตรงกันกับ นะตรงกันกับชุดไหนนะตรงกันกับชุดนี้นะพี่น้องเนาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่พี่น้องตรงกันที่เก้านะครับงวดนี้ตรงกันที่เก้านะครับสองอาจารย์นี่งวดก่อนตรงกันที่ งวดก่อนก็ตรงกันที่อ่าสองนะครับสองเห็นบ่ตรงกันที่สอง ก็มาสองหนึ่งเนาะงวดนี้ตรงกันที่เก้าพี่น้อง อ่างวดนี้ตรงกันที่เก้าพี่น้องนะครับอ่ามาไหมจะมาไหมนะถ้ามาหรือว่ามาจะในเกิดพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ อ่าระวังสูตรเด่นกับ อ่า อาจารย์ไม่ออกนามเนาะพี่น้องเนาะสองกับเก้าอันนี้สามกับเก้าสามเก้าศูนย์มาหนึ่งถึงสองตัวอ่ะ ต่อไปพี่น้องต่อไปต่อไปเลยนะครับ อ่าต่อไปนะครับอ่า แนวทางนะครับงวดนี้นะครับคุณน้า คุณน้าเจเออคุณน้าฝันแม่นนะบ่แม่นน้าบ่แม่นคุณเจฝันแม่นนะครับน้าฝันแม่นนะครับอ่าซึ่งเพิ่นก็อายุยังแค่หลายประมาณสี่สิบกว่าๆนะครับ อ่าฝันค่อนข้างสิคิวเนาะงวดก่อนมันก็ฝันว่ามี อ่า คน มาบอกเพิ่นว่าชุดล่างเด้อสองสองว่าซั่น ลืมพี่น้องแอดก็ได้นะครับอ่าลืมว่าผีบอกหนคนบอกขึ้น <laughs> เด้ครับโอ้ยก็ขึ้นบ่ออกเนาะพี่น้องเนาะ แบบออกมาสองหนึ่งเพิ่นให้มาสองสองไหมพี่น้อง นี่เนี่ย แอดลงไปก่อนหัวก่อนนะพี่น้องเพิ่นให้มาสองสองล่างมิดเดียวพะนะว่า มันมาออกสองหนึ่งพี่น้องนะครับคุณน้าฝันแม่นนี่ก็ได้ <laughs> มันมาออกสองหนึ่งโอ้ยเสียดายพี่น้องเสียดายนะครับงวดนี้เพิ่นก็ฝันแล้วเพิ่นก็ฝันคล้ายๆเก่าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นฝันเห็นเด้อพี่น้องงวดนี้เพิ่นฝันเห็น บอกว่าเห็นคนมาเขียน <coughs> คนมาเขียนเลขให้ว่าซั่นเพิ่นว่าหรือว่าถ้าเว้าเป็นภาษาบ้านเฮาภาษานั่นก็เพิ่นมาเขียนแนวทางให้ว่าซั่นต่อไปนะครับมีคนมาเขียนอ่าเลขให้ นะครับตัวเดียวแดงจึงครึ่งว่าซั่นเพิ่นแดงจึงครึ่งเลยนะเพิ่นว่านะครับอ่าผมว่าสิอัดเสียงเพิ่นว่าอย่าอัดเด้อซั่น <laughs> โอ้ยเพิ่นว่าอยากให้อัดเพราะว่าอ่าหนึ่งเพิ่นไม่ถ่ายสองเพิ่นไม่อัดเสียงเพิ่นเปียงคือบ่อัดเสียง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 หนูหนูก็อ่าเขาก็ฮู้จักหมดบ้านนั่นแหละว่าซั่นเพิ่นว่าฮู้จักฮอดบ้านเราเราเราเป็นคนทางอ่าภาค ทางภาคกลางเนาะแต่มาอยู่อีสานมาเฮาหลายปีแล้วนะหลายปีเป็นอ่ายี่สิบปีกว่าๆแล้วนะครับ เพิ่นก็เว้าภาษาบ้านเพิ่นแต่ว่าเฮาก็ภาษาเฮาแต่ว่ามันก็ออกมันเพิ่นก็จื่อได้คือว่าเนาะก็เป็นภาษาบ้านเพิ่น นะครับแล้วก็คันถ่ายรูปออกไปหรือว่าลงคลิป เป็นภาพคนนี่เพิ่นก็เขาก็สิจื่อได้แล้วว่าเราอยากอายเพราะว่าประเทศมันบ่ถูกความฝันซื่อๆเนาะว่าซั่นบางงวดก็ฝันบางงวดก็บ่ฝันจังซี่แม่พี่น้อง นะครับงวดนี้เพิ่นฝันแล้วพี่น้องฝันว่าคนมาเขียนเลขให้เพิ่นแดงจึงครึ่งว่าซั่นเป็นตัวใดพี่น้อง นะครับมาลุ้นกันไปพี่น้อง มีตัวเก่าอยู่ดิพี่น้องมีตัวเก่าอยู่ดิ นะครับ อ่า มีตัวเก่าอ่ะเบิ่งพี่น้องนี่คือแนวทางของคุณน้าฝันแม่นเนาะงวดนี้เพิ่นฝันว่ามีคนมาเขียนให้แดงจึงครึ่งแต่ว่าแอดอ่าโอเคขออนุญาตเขียนปากกาแดงจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ <laughs> อ่าเพื่อให้มันเข้ากับบรรยากาศนะครับ มันอีกแดงให้บ่บ่ละ อ่ะ อ่าเพื่อให้มันเข้ากับบรรยากาศที่เพิ่นว่าแดงจึงครึ่งนะเพิ่นว่า นะครับคืออ่ะเลขสองนะพี่น้องได้เลขสองเลยได้หางมันบ่ยาวไปเลยเนาะอ่ะ อ่ะ เลขสองสี่สองว่าซั่นเพิ่นว่าแนวทางเท่านั้นบนบ่ว่าบนหรือล่างงวดนี้เพิ่นว่าอ่าเพราะว่าคนเขียนให้เขาไม่ยอมบอกว่าจะเป็นบนหรือล่างนะเพิ่นก็เลยว่า เพียงแต่เห็นเพิ่นเขียนให้ว่าอ่าสี่สองแดงจึงครึ่งว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะอ่าจากหันไป อ่ามันก็เป็นความฝันคือว่านะเขาก็เพิ่นก็บ่ได้ถามว่ามันเป็นบนหรือเป็นล่างเพียงแต่ว่าเขาเขียนให้มันก็เพิ่นก็เสนอขึ้นก่อนเนาะอ่ะเป็นแนวทางเท่านั้นพี่น้องเอ้า เอาสำหรับวันนี้ก็ เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้พี่น้องเด้อนะครับ เลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเพิ่นนะครับทางนี้ทางนั้นก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเบิ่งอีกรอบเบิ่งบ่พี่น้องนะครับนะ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะพี่น้องเนาะท่านที่เข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ดูนะครับนะก็เป็นการจัดจัดสรุปให้นะ นี่คือสูตรเด่นนะครับสูตรเด่นให้มาที่ อ่าสองเก้าเนี่ยสองกับเก้านะครับเนี่ยก็มาสองของคนเดี๋ยวนี้พี่น้องเห็นบ่เนี่ยสี่สองนะมาสองแล้วตัวนึงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยครับ อ่า เก้าสามศูนย์นะครับอันนี้บ่มาอาจจะไปบนก็เป็นไปได้นะพี่น้องเนาะ <laughs> อ่าบ่มาในเก้าสามศูนย์ของคุณอาจารย์ไม่ออกนามมาหนึ่งอ่าสามตัวมาหนึ่งถึงสองตัวนะพี่น้องเนาะ อ่า คุณนะฝันแม่นแคปหน้าจอไปได้พี่น้องเนาะแคปหน้าจอไปนํเพราะว่าอ่าบางทีบางที่เบิ่งบ่ทันจะสิแน่เนี่ยหลงอีกเลยพี่น้องโอ้ยผมก็ได้เนาะ โอ้ยเนาะพี่น้องผมก็ลืมอีหลีตลอดพี่น้อง อ่ะ มันผิดหลายตัวแล้วป่ะ หกแปดได้พี่น้องได้หกแปดได้ขออนุญาตขออนุญาตเบิ่งก่อนมันลืมลืมมันเกิดยังติด ให้แน่อีหลีตัวละพี่น้อง <laughs> อู้เนาะผมก็ได้อ่ะ ตัวเก่าพี่น้องตัวเก่า อ่ะ ขออนุญาตเขียนไม้พี่น้องหลงหลงหลงพี่น้องอ่ะแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อ ปัจจุบันงวดก่อนเอามาเสนอให้อีหยังปัจจุบันงวดก่อนเอามาให้เบิ่งให้อีหยังปัจจุบันโอ้ยพี่น้อง อ่ะอ่ะ อ่างวดนี้นะครับงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อ อ่า สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะพี่น้องแก่ไม่ผิดเบิดสุดตัวพี่น้อง <laughs> เอาพ่อสอแบบแล้วก็อ่าวิ่งสามตัวมาสองตัวอ่ะเบิ่งไม้พี่น้องเบิ่งไม้ นะครับแอด เผลอมันก็ติดคือเก่าติดอยู่พอติดอ่าทั้งสามชุดนะครับทั้งสามใบ นะครับผิดพ่อสอไม่เขียนพ่อสอไม่หมดแล้วพี่น้องเนาะเอาประมาณนี้ครับผมนะครับสารคลินิกาอ่าอวยพรให้อ่าขอบคุณหลายนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆสำนักบ่ว่าสิเป็นอาจารย์ไม่ออกนามอาจารย์ชุด ชุด อ่าล็อกสูเด่นนะครับแล้วก็คุณน้าฝันแม่นเนาะขอบคุณหลายกันแล้วกันนะครับอวยพรใน เอฟ ซี แฟนช่องโชคมันหมานเฮงเฮงรวยๆนะครับเด้อในงวดวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขึ้นศักราชใหม่นะครับเอาให้รวยๆกันสุขุสุขคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ไปพบกันคลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ